นายปิยบุตรแสงกนกกุลเลขาธิการคณะก้าวหน้าแสดงความเห็นกรณีผลการเลือกตั้งนายกอบจ.ปทุมธานีโดยระบุว่าตัวเลขออกมาแล้วไม่ว่าจะชนะมากหรือน้อยจะขาดหรือไม่ขาดก็เป็นผลการเลือกตั้งที่ประชาชนตัดสินใจมาถือว่าพรรคเพื่อไทยที่เสนอนายชาญพวงเพชรเป็นผู้ชนะทุกคนต้องยอมรับกติกาส่วนกรณีที่นายชาญต้องคดีที่ศาลอาญาแผนกคดีทุจริตและต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ส่วนตัวขอให้ความเห็นทางกฎหมายแบ่งเป็น2ประเด็นคือ 1. ประเด็นเกี่ยวกับระบบกฎหมายคดีทุจริตของนักการเมืองว่าการออกแบบระบบตอนนี้มันลักลั่นคือถ้าไปสมัครรับเลือกตั้งแต่มีคดีที่ยังอยู่ในศาลก็สามารถสมัครได้แต่ถ้าสมัครแล้วได้เป็นกับถูกสั่งห้ามปฏิบัติหน้าที่ซึ่งคดีแบบนี้ต้องใช้เวลานานเป็น10 ปี 20 ปีนายปิยบุตรมองว่าสามารถแก้เรื่องนี้ได้2แบบคือแก้ด้วยสปิริตใครที่ได้รับเลือกโดนคดีทุจริตแบบนี้ก็ลาออกเลยเปิดทางให้มีการเลือกตั้งใหม่หรือพรรคการเมืองหรือตนเองก็อย่าไปลงสมัคร 2. ควรเอาคำพิพากษามาดูเอาคำสั่งศาลมาดูว่าคดีนี้ศาลไม่ได้สั่งให้นายชาญหยุดปฏิบัติหน้าที่ซึ่งในมาตรา 81 เป็นการหยุดโดยอัตโนมัติถ้าศาลรับฟ้องเมื่อไหร่ก็หยุดอัตโนมัติเว้นแต่ศาลสั่งเป็นการอื่นซึ่งในกรณีนี้ศาลไม่ได้สั่งเป็นอย่างอื่นก็คือหยุดอัตโนมัติซึ่งถ้าอยู่ต่อเนื่องเลยคนรักษาการนายกอบจ.จะเป็นปลัดอบจ.ซึ่งเป็นข้าราชการประจำแต่ถ้าหากให้นายชาญดำรงตำแหน่งก่อนแล้วให้ผู้ว่าราชการจังหวัดสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่อีกครั้งคนรักษาการก็จะเป็นรองนายกอบจ.ส่วนทางออกเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรตนคิดว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ก็จะประกาศรับรองถ้าไม่มีเรื่องอื่นแต่ยังถกเถียงกันอยู่แค่นี้ว่าจะให้หยุดอัตโนมัติหรือให้นายชาญไปเป็นก่อนแล้วให้ผู้ว่าสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ซึ่งข้อกฎหมายชัดเจนอยู่แล้วพร้อมย้ำว่าเรื่องนี้ควรจะเป็นเรื่องของสปิริตถ้าใช้กฎหมายจะเกิดความลักลั่นส่วนกรณีที่นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่หาเสียงเลือกตั้งนายกอบจ.จังหวัดปทุมธานีช่วยนายชาญนั้นเป็นการประเมินความนิยมหรือไม่นายปิยบุตรกล่าวว่าตอนนี้ยังแค่1จังหวัดยังตัดสินอะไรไม่ได้และทางนายทักษิณในความเห็นส่วนตัวมองว่ายังไม่ได้เดินเต็มที่